ไปดีพี่น้องสชื่ดีไหมอีกแล้วมันอีกไหมอีกแล้วฝนเริ่มไหมอีกแล้วมันอีกก็ได้แต่ว่ามันอีกมาแต่ฝนตกองแดด่ยังแดดก็ยังเมียอยู่พี่น้องแต่ก็มีหุงกินน้ำอีกเด้อพี่น้องเด้อปรากฏการณ์หงกินน้ำช่องโตเห็นบ่พี่น้องช่องโตแล้วกงโค้งงงเลยนี่โตนี่สวยงามจีิงๆช่องโตเลยพี่น้อง นี ok, life, too, ่ช oh. ้องโตเนี their their ่ยคนกำลังตกตอนนี้ยคนก็ตกตอนนี้ยพี่น้องเลยนะแดดก็ยังมีอีกแดดก็ได้แต่ว่าในวงพี่น้องเช็งเกตบอลพี่น้องเช็งเกตบอลในวงในวงผมในวงผมเป็นในแดดจีแห้งแต่ด้านนอกวงผมอันนั้นนอกหุ่งตัวนี้ไปหุ่งโซลิตจองบอกพี่น้องเึิ่เป็นเมื่อครึ่งนะความขาดเป็นครึ่งแดดจีแห้ง เนี่เป็นช่วงวงกลมวงตัวที่หนึ่งแล้วังทนี้ปนวงตัวที่สองโอ้นี่ช่างเกต้นใหม่เด้นเป็น้องเด้นเนี่นเาาเยเป okay. ็นกำลังมาอะไรเนยกำลังกเก๋กำลยเม กรยังมีอยู่หุ่นยังแห้งหุ่นแรงก็ะเจาะแรงเหนียแดดก็ได้โอ้โว๊การนี่บุกไฟได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อประกฏการเด้เยอปรากฏการแขง่งกินนั่งเดี๋ยวนี้บุกไฟเห็นแล้ว จากแน่เลยพี่น้องจากแน่แหละจากแน่แหละทรงฟ้าก็เริ่มปกคลุมอะไรตอวนี้ก็เริ่มปกคลุมแน่แหละแดดเริ่มยุบแน่แหละต่กอนนตะกอนแห้งอยู่นี่เดี๋ยวแดดเยุบแล้วเดี๋ยวยุบแล้วคอยแน่แหละหุงก็เริ่มจางเลยพี่น้องแน่จางแล้วหุงก็เป็นแล้ว คนล้มกับล่งมาพี่น้องผู้ให้บอกการเก็บต้นไม้ต้อล้มลงมาเพื่อนในกระโตเจ่ากระตโกยังโบแห้งโตง่ายเดียวก็จะสุม่มโบโบก็เปียกดูดำให้ดำหน้าก็ยังโบแหลวก็มีถาคนถาหน่ ตกอยู่ือกตกบ่พอได้พี่น้องตกบ่พอได้ก็พ่อจะได้ดำดำนอนพ่อจะได้ดำหน้าก็ดีมืนพอดีเปียกเจอไปแล้วหายแล้วหึ่งหายแล้วพี่น้องเห็นแล้วหายแล้วเห็นแล้วหายแล้วจนกระลังมาแห้งแห้งขึ้นแห้งขึ้น ล่มไม่พ้นต้องเสียคนใหม่เรื่อยๆคุณออกคนก็ว่างเริ่มแย่งก้นไปเรื่อยๆป้าก็ห้องดีกว่าเหนื่อแล้วบ่านแดดบดแล้วแดด hơn chín năm cấp bất càng đèo hơn chín nằm năm của đảo พี่น้องต้องอะไรต้องน่าเขาก็บคุณรุ่นได้แล้วก็ถือต่อคุยจะได้ดำมีระบบในรุ่นสิมีน้ำเพราะได้ดำจดอกบบในจนตกมาแห้งก็เรียบเนื้อแห้งไปเรื่อยๆนะครับตกมาตกมาขอบใจพี่น้องที่เขามาลงมาต้มด้วยพี่น้องเด้อขอบใจละลาย ก็ไฟเก็หนานะพี่น้องไฟเก็หนาเล้่อพี่น้องเล้่อก็ไหล่ก็นแพรก็ติดตามเป็นคลิปเราเดาไปเรื่อยๆพี่น้องเ,าเนานะ